จุดเริ่มต้นแป้งหน้าเบาลดสิวมาจากอะไรคะ
จุดเริ่มต้นมาจากจริงๆมาจากลูกค้า เราอยากให้กลุ่มลูกค้าของเราที่เป็นคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย ได้ใช้แป้งที่ช่วยทั้งในเรื่องของปกปิดแต่ยังบางเบาแล้วก็คุมมัน ลูกค้าใช้แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นสินค้าสำหรับเขา เพราะว่าคนเป็นสิวมักจะมาเพราะมาผิวมัน ทีนี้เราเลยอยากทำแป้งอะไรก็ได้ที่เขาใช้แล้วมันสบายผิว แต่ว่ายังปกปิดได้ในระดับที่เขาพึงพอใจ บวกกับใส่สารสกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดกันแดด สารสกัดที่ช่วยบำรุงผิว แล้วก็สารสกัดที่ช่วยลดสิวด้วย
จริงไหมคะ
ทาทับสิวได้เลยไม่ต้องกลัวอุดตัน เพราะว่าเราใส่สารสกัดที่ช่วยลดสิว แล้วก็เป็นสารสกัดที่ non comedogenic ก็คือไม่อุดตันผิว ใช้แล้วสบายใจเลยทาทับสิวได้ อันนี้ค่ะเป็นเนื้อแป้งที่อนุภาคละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ตัวผงแป้งที่เราคัดเลือกมาจะเกาะติดผิวได้ดี นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีในส่วนของพัฟ ซึ่งพัฟของเราเป็นพัฟเนื้อใยไหม จิกแป้งได้ดี เหมือนกับการใช้แปรงปัดลงบนผิวเลย มันจะซอกซอนเข้าไปที่ผิวเราแล้วก็ปกปิดได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะฝากแป้ง Dream Light Foundation Powder ตัวนี้นะคะ ที่ตั้งใจทำมามากๆเลยสำหรับผิวที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย หรือใครที่ไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้เราอยากจะให้ลองดูเพราะว่าเนื้อแป้งอะเนียนละเอียดมากๆ ใช้แล้วจะชอบค่ะ